จะทำยังไงหากคนที่คุณกำลังคุยด้วยหรือว่าคนที่คุณกำลังคบด้วย ขอเวลาเป็นส่วนตัวหรือว่าขอเวลาให้เขาได้อยู่คนเดียว คุณจะทำยังไง ในกรณีนี้คุณต้องมีความสัมพันธ์มีการอยู่ด้วยกันหรือว่าคบหากันแล้วมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแล้วมันมี connection ด้วยกันแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่งคุยกันแล้วเขาบอกเขาขอเวลาอยู่คนเดียวเขาขอความเป็นส่วนตัว นั่นมันอาจจะหมายถึงว่าเขาไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้น เขาไม่ได้ต้องการจะคุยกับคุณต่อค่ะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่คุณเป็นแฟนกันแล้วคบกันแล้ว แล้ววันหนึ่งเขาขอเวลาอยู่คนเดียวเขาขอมีพื้นที่ส่วนตัวของเขา คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะต้องทำยังไง อันดับแรกแน่นอนค่ะว่าคุณจะต้องรู้สึก เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิดไหม หรือว่าเขาไม่รักฉันแล้วไหม เขามีคนอื่นไหม เขาเปลี่ยนไปไหม ให้คุณไม่ต้องไปคิดมากค่ะ ว่าคุณทำอะไรผิด หรือว่าเขาเปลี่ยนไป หรือเขามีใคร ให้เวลาเขาค่ะ เพราะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราอยู่กับใคร อยู่กับคนคนหนึ่งนานๆ มันจะรู้สึกอึดอัด มันจะรู้สึกได้ว่าเราอยากทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำ เพราะเราใช้เวลา ในชีวิตของเราไปกับคนที่เรารัก ไปกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ไปกับผู้ชายคนหนึ่งมากเกินไป แล้วเขารู้สึกว่า เขาอยากมีเวลาส่วนตัว นั่นมันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ แค่อยู่ที่ว่าคุณหรือว่าเขาก่อนแค่นั้นเองค่ะ ที่จะรู้สึก คุณก็แค่ให้เวลาเขาแค่นั้นเองค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆเลย คุณก็ไปทำสิ่งอื่น ไปทำอย่างอื่น ไปทำสิ่งที่คุณอยากทำเช่นกัน มันก็เหมือนเป็นคำเตือน เป็น สิ่งหนึ่งเล็กๆเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรา เป็นคนเรื่องมาก เป็นคนจู้จี้ เป็นคนที่น่ารำคาญ เขาอาจจะเตือนเราเป็นในๆด้วยค่ะ ว่า อันนี้มันไม่ได้แล้ว เขาเริ่มไม่ไหวแล้ว เขาขอถอย เขาขอกลับไปอยู่กับตัวเอง มันก็ทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะคะ ว่าโอเค เราทำอะไรที่มันทำให้เขาอึดอัดไหม เรา มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไหม เพราะผู้ชายบางคนเขาไม่กล้าบอกค่ะ เขาจะแสดงออกมาด้วยการที่เริ่มถอยห่างออกเราจากเราค่ะ เขาจะขอเวลาอยู่คนเดียว หรือว่าบางครั้งอาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณเลยด้วยซ้ำค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิด มันเป็นแค่เรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องอยากอยู่คนเดียว ไม่ว่าแค่เขา เราก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องมีเวลาอยู่คนเดียวค่ะ เพราะไม่มีใครสามารถอยู่กันด้วยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ คุณต้องมีเวลาส่วนตัวแน่นอนค่ะ แล้วข้อต่อไปค่ะ เขาอาจจะยุ่งหรือว่า กังวลเครียดเรื่องงาน เพราะคนบางคนการได้อยู่คนเดียวการคิดทบทวนตัวเองการอยู่คนเดียวแค่วันสองวันหรือว่าช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันทำให้เขานั้นรู้สึกดีขึ้น มันทำให้เขาคิดปัญหาออกมากขึ้น ความเครียดมันหายไป เขาได้ไปทำกิจกรรม ได้ไปทำสิ่งที่เขารัก ได้ไปทำสิ่งที่เขาสนใจ เราไม่ต้องคิดมากค่ะ เขาอาจจะแค่เครียดเรื่องงาน เรื่องครอบครัวที่บ้าน เรื่องต่างๆในหัวของเขา เพราะมันไม่ใช่มีแค่เราค่ะ เขาก็มีสิ่งต่างๆที่ต้องคิดเหมือนกัน เราก็เช่นกันค่ะ บางครั้งเราก็ไม่ได้เครียด เกี่ยวกับความสัมพันธ์ตลอดเวลาค่ะ เรามีเรื่องอื่นที่ต้องเครียดเหมือนกัน ปล่อยเขาค่ะ แค่นั้นเอง แล้วคุณก็ทำของคุณให้ดีที่สุดค่ะ ใช้เวลาว่างในเวลาที่คุณอยู่คนเดียว ทำสิ่งที่คุณชอบเช่นกันค่ะ แล้วเขาก็จะคิดได้เหมือนกันนะคะ ว่าโอเค การที่มันอยู่ห่างกัน การที่ ต่างคนต่างได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มันทำให้เขาคิดถึงคุณ มันทำให้เขารู้ว่าการอยู่กับคุณนั้นมันทำให้ชีวิตดีขึ้นขนาดไหน การอยู่กับคุณนั้นมันเติมเต็มเขาแค่ไหน แค่บางครั้งคุณต้องให้เวลาทั้งคู่ค่ะ ให้เวลาเขาแล้วก็ให้เวลาตัวคุณเองค่ะ ค่ะ ใครมีคำถามหรือว่าต้องการอยากรู้เพิ่มเติม แอดไลน์มาได้ที่ description ด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ